สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้มาแบบเร็วๆด่วนๆเลยนะครับผมนะไม่มีเวลาแล้วนะขออนุญาตอัดคลิปไปด้วยกินข้าวไปด้วยแล้วกันนะฮะเพิ่งดูเมื่อกี้นี้เลยนะครับเพิ่งเสร็จงานนะครับ มันจะหมดเวลาพักแล้วนะเหลือเวลาแค่ยี่สิบนาทีนะทุกคนไปครับผมเป็นกาชา Defender ห้า step เอ้ยสี่ step นะครับผม step ละห้าสิบเพชรนะครับผมตัวละครระดับตำนานอีกแล้วนะครับผมไม่มี pick up นะไปฮะเดี๋ยวเราจะสุ่มทั้งหมดสามรอบเลยนะว่าดูจะเราจะได้ตู้หน้าหน้าตู้หรือเปล่านะครับผมนะเหมือนเดิมนะใครที่อยากได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆนะครับผม มี อี เอ็กซ์ มีเพชรเยอะๆก็สามารถเข้าไปที่ร้าน One Piece ได้เลยนะครับผมมีทั้ง Android และ iOS เริ่มต้นแค่แค่สิบบาทครับผมนะเข้าไปดูกันได้มีเยอะแยะมากมายนะผมมา step แรกครับผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมพอดีผมกินข้าวไปด้วยนะทุกคนขออภัยด้วยนะ กินไปด้วยสุ่มไปด้วยข้ามครับผม step แรกครับผมโอ้โห มาแนวใหม่ครับผมสำหรับการอัดคลิปนะกินข้าวไปด้วยนะอืมอร่อยมาก <laughs> วันนี้ไม่ได้กินข้าวหมูกรอบนะ อืม กินหมกไก่นะผมนะ นะ step ที่สองครับ การันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้น่าจะได้เศษทองด้วยนะห้าสิบห้าสิบเศษนะ อืม ธงทองฮะ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ฮะ เสียงมันก็จะกับข้าวเต็มปากต้องขออภัยนะฮะกินข้าวไปด้วยนะ ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำแล้วนะเออ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ได้เซนโตมารุโล่แดงซะด้วย อืม อยากได้เลโอนะฮะตู้นี้เด็ดสุดก็เป็นเลโอนะ โอ้โหฮะเอลเนรูฮะ ตัวทำเหรียญดีๆนั่นเองนะฮะ <laughs> สุดละคลิปนี้ กินข้าวไปด้วย มาครับกินข้าวทุกคนไปฮะ มีเวลาสิบห้านาทีฮะ เราจะไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะฮะ เฮ้ย ไม่การันตีนะเนี่ยได้ตั้งสามตัวครับ เป็นไปได้ครับผมมาตัวแรกฮะ เป็นเฮ้ยได้ลิลิตนะโอ้โห เออตีไอ อ่าผู้มีพลังพิเศษแต่เอ้าแถมอีกตัวเป็นสี่ตัวด้วย โอ้เพจวันก็มา อืมอืมเอาสิอืมตอนนี้ กินข้าวอย่างอร่อยเลยฮะ มาผมอีกตัวฮะ เป็น โห กูเงียวโกโร่นะฮะโล่ฟ้านะ อืมอร่อยนะ อีกตัวฮะ โอ้โหได้ยอกด้วยนะฮะ อืมได้หน้าตู้มาด้วยนะฮะ เรากลับไปดูหน้าตู้ใหม่เมื่อกี้นี้ไม่ได้ดูเลยรีบเกิน นะ อ๋อโอเค อ่ะเศษทองห้าสิบเศษนะฮะ step ที่สี่การันตีตัวละครระดับตำนานนะฮะ อย่าไปหวังนะฮะ กับ step สุดท้ายตัวละครระดับตำนานนะ ก็คือมันเล่นไม่ได้แน่นอนอ่ะอืม ถ้าจะฟลุกก็ได้หน้าตู้หน่อยนะ อืมไปฮะรอบที่หนึ่งฮะมาตัวเดียวเห็นไหมพอการันตีก็แบบนี้แหละทุกคน มันไม่น่าเชื่อนะไอ้ตู้พวกนี้ เป็นสายโม่ ก็ตู้สายโล่นี่หว่า อือหือจินเบโอเค จินเบโล่ฟ้าฮะ ตัวนี้เก่งนะตัวนี้เก่ง เจอไอ้ตัวผู้มีพลังพิเศษโจมตีอะเด้งเลือดแล้วก็ cooldown skill สองด้วยนะแล้วก็ตีผู้มีพลังพิเศษ แรงขึ้นประมาณสามสิบหรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละผมจำไม่ได้ อยากให้มันแรงร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะดีนะ ใครเข้ามาดูก็กด subscribe กดถูกใจด้วยนะฮะ คลิปนี้เรากินข้าวไปด้วยนะฮะ เออ กินข้าวไปด้วยอัดคลิปไปด้วยฮะไม่มีเวลานะฮะ อ่าถ้าไม่มีธงเราจะข้ามไปเลยนะฮะ อือหือ เอามีสวย มีสวย อืมก็คุมะฮะอือหือ อัดคลิปไปด้วยกินข้าวไปด้วยฮะผมเจ๋งเกิน
สีแดง
ว่า
คุณกรกมลแกโทรมาสอบถามอันนี้ผมแจ้งไปแล้วว่ามันเมนบอร์ดเสีย
อืม
ทำไม่ได้
โอเคครับ
ครับว่างๆ
ครับ แค่นี้
ใช่
โอเคครับ
ใช่พี่
ไปครับผม step ที่สองครับผมการันตีตัวละครสี่ดาวหนึ่งตัวนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะจุกแล้วนะอัดคลิปไปด้วยกินข้าวไปด้วยนะ ธรรมดาผมมนุษย์เงินเดือนนะฮะมีเวลาว่างแค่หนึ่งชั่วโมงนะตอนพักเที่ยงแต่พอดีผมติดธุระนะวันนี้มีเวลาแค่นี้แหละ ยี่สิบนาทีนะอืมกินข้าวไปด้วย กลับไปด้วยทั้งภูทองธงแดงฮะ มาฮะมาธงแดงหนึ่งอันนะฮะ ขออนุญาตกดข้ามไปดู เป็นโอ้โหได้ลิลิตมา อืมลิลิตมาเก่งนะเก่งทุกคนเก่ง ตีพวกไอ้พลังผู้มีพลังพิเศษอะแรงมากไอ้ตัว skill ที่เป็นยิง กดค้างยิงไกลๆอะโคตรไกลแล้วโคตรแรงบอกเลยดอกละหมื่นอะ ลิมูโน่นอกธงอะสองนัดตายข้ามฮะ step สามไม่มีอะไรนะอืม ไปฮะไปดูที่ step สี่การันตีตัวละครระดับตำนานนะ ตัวละครใหม่ก็จะมาแล้วนะผมไม่ต้องสุ่มนะตู้นี้นะฮะ มันไม่มีอะไรน่าสุ่มเลยนะถ้าจะสุ่มก็สุ่มแค่ เอาเศษยี่สิบเศษแรกนะ อ่ะ step สุดท้ายการันตีตัวละครระดับตำนานอ้าวธงแดงไอ้กล่องแดงธงทอง เห็นไหมอ๋อมีฟองอยู่กำลังจะบอกว่ามันไม่มีฟอง ไปฮะโอ้ยภูดำเนี่ย step สุดท้ายมันชอบเป็นอย่างเงี้ยขาดขาดกันเกินนะ ไปไปดูแบบเร็วๆเลย พอไม่การันตีออกสามสี่ตัว พอการันตีออกตัวอะไรก็ไม่รู้ อืมมองมันก็สุเกะ แต่วันนี้ เลโอยังไม่เห็นเลย อยากได้เลโอ ไม่ก็โคอาล่าซับดำ นะฮะใครที่เข้ามาดูก็ขออภัยด้วยนะ ไม่มีเวลานะต้องกินข้าวไปด้วยนะ อ่ะคลิปไปด้วยกินข้าวไปด้วย อืม มีใครกล้าทำเหมือนผมไหมล่ะ <laughs> ไม่มีใครบ้าเหมือนผมแล้วล่ะ ถ้าไม่ทำวันนี้มันก็ไม่ มันไม่มีใครดูแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้นะ ผมต้องแบบเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุด เพื่อเอายอดวิว และยอดซับนะ ใครที่ทักผมมาตอนนี้ผมบอกเลยว่าผม จะไม่ปิดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เราจะไม่ตัดต่ออะไรเลยนะเราไปแบบเรียวๆนะฮะเราไม่มีเวลานะ ไปฮะไปต่อ ตอนนี้ผมเริ่มจุกละ อือหือ อือหือ มาหนึ่งตัวฮะ ไปฮะ เป็นฮะ เป็นใครฮะ เลโอหน่อยไหมโอ้โห ได้เดมอนจอสอะ อะไรเนี่ย เอาจริงๆคือ แม่งก็สู้คิสรุไม่ได้สักตัวนะ สุ่มไปก็เท่านั้นนะฮะ เออ ช่วงนี้ก็คือแบบ รอ legend อย่างเดียวเลยนะ รอ legend ที่มันจะมาตบคิสรุนะครับ แต่จริงๆมันมาได้สักพักแล้วคิสรุมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ถ้าแบบหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็สู้ง่ายอยู่นะ ถ้าเราเล่นการ์ดเล่นโรเจอร์ก็พอสู้ได้นะฮะ อย่าให้มันเปลี่ยนสี ตีมันทีนึงแล้วก็ skill ต่อ นะฮะ พูดเหมือนง่ายนะ แต่ทำจริงๆอะโคตรยาก มันตีเร็วมากด้วยนะบางที บางทีทอดได้ฮะ มาผมมาส่งท้ายกับ step สุดท้ายกับคลิปนี้ผม คลิปแบบรัวๆนะฮะ real ๆเลยนะฮะ นะฮะ กินไปด้วย สุ่มไปด้วยนะ เออ โคตรฟุกอะได้ตั้งหลายตัวนะฮะ ไปฮะ ส่งท้ายฮะ ตัวละครระดับตำนาน หนึ่งตัว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถ้วยกบคว่ำเย็ดเข้ <laughs> คนจะเลิกติดตามก็เพราะแบบนี้แหละ <laughs> ไปครับ step สุดท้าย เอามาตัวเดียวอีกละ การันตีตัวละครระดับตำนาน มันไม่เคยได้เยอะเลย มาฮะ โอ้โห มองบรังโนแลนฮะ โอ้โห โนแลน โนแลน รู้ไหมครับว่าทำไมโนแลนมันต้องเป็นสายโล่ จริงๆมันเป็นมันว่าจะเป็นสายวิ่งนะฮะ แต่มันเป็นสายโอ้ยไอ้ยงกิอือกำลังคุยเรื่องโนแลนโอเค เด็ดสุดก็ตัวนี้แหละนะกับลิลิตนะฮะ ฮะโนแลนนะโนแลน โนแลน ทำไมมันไม่เป็นสายวิ่งทุกคนรู้ไหมฮะ มันมีที่มาที่ไปทำไมถึงเป็นสายโล่นะ เพราะว่าชื่อของมันนั่นเองคำว่า no แปลว่าไม่คำว่า land แปลว่าวิ่งรวมกันเป็นไม่วิ่งนะครับผมก็คือ no land นั่นเองนะฮะ <laughs> มุกอะไรก็ไม่รู้นะมันก็เลยเป็นสายโล่นะฮะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะหวังว่าคลิปหน้าผมจะ ได้มีเวลาอัดดีๆกว่านี้นะต้องขอไปคลิปนี้นะฮะไม่มีเวลาจริงๆนะกินไปด้วยอัดไปด้วยผมเพื่อค่านมลูกนั่นเองบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ